ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ภาพที่ท่านเล่นอยู่นี่นะครับเป็นภาพที่ ผมถ่ายไว้เมื่อตอนเช้าวันพฤหัสที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน้าสนาม ทุ่งสงนะครับหน้าสนามทุ่งสงซิตี้ เป็นภาพการเดินวัวนะครับ ของพี่น้องของพี่น้องชาววัวชน ของพี่น้องชาววัวชน ทุ่งสงนะครับ มีขอกอยู่หน้าสนามกับขายเคโพดำก็มีขายของไหนวัวกอก็มีขายอื่นๆด้วยนะครับ ผมก็เลย เดินตามไปเพื่อเก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับให้ท่านได้เลย ครับกะ ช่วงนี้ครับมีคนความติดตามนะครับ ว่าชนว่าได้ชนหรือไม่ได้ชนนะครับ ว่าได้ชนหรือไม่ได้ชนเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ทั่วไปนะครับก็เป็นที่รู้อยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็ แต่ละสนาม แต่ละคน ก็รอลุ้นกับรอลุ้นเพื่อ ที่จะ รู้พ้น ขวางพ้น ว่า หัวชนได้รับอนุญาตหรือไม่นะครับ ซึ่งก็แววแววว่ามาว่าปันนี้นะครับ เขาบอกว่า หัวชนนะครับ จะอนุญาตให้ชนได้ แต่ ต้องแบบ New Normal ครับคือ ให้ชนกันแต่วัว โดยที่ไม่มีคนแล บริบทนี้นะครับ คนที่อนุญาต ก็ ไม่เข้าใจถึงธรรมชาติไม่เข้าใจถึงบริบทของวัวชนนะครับ วัวชนนะครับโบราณโบราณมานะครับ <laughs> ไล่ปีดีดักมาก็ชนกันก็คือรายได้หลักของวัวชนคือขาป้านประตู กับมีผู้รู้ได้เขียนไว้ใน เฟซบุ๊ก ค่าใช้จ่ายในการชนวัวแต่ละนัดอยู่ที่ประมาณห้าแสนห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ค่าอนุญาตค่าวัววัวค่า เดินเรื่องค่าอะไรต่ออะไรมากมายกายของนะครับรวมแล้วประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นบาท ต่อครั้งในการชนวัวนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ที่เป็น ที่ควายจัดรายการควายทางสนามนะครับที่จะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับ ครับเมื่อทุนมากมายขนาดนั้นนะครับ ห้าแสนกว่าครับ ก็ เมื่อทางการว่าให้ชนได้แต่ไม่ให้มีคนดู และก็ถามว่าสนามจะเอา คนทองจากไหนมาให้กาวัววัวกาการจัดการกา ขาไล่ต่อยไล่มากมายทีเดียวกับขาคนนานขาไล่การรวมแล้วนั้นก็มาแสนกว่าบาทต่อหนึ่งนัดต่อหนึ่งวันนะครับ จัดมากวันกาหมากเอิญก็ไปแล้ว แต่ท่านบอกว่าอนุญาตหรือเมตตาเลยนะครับเมตตา ไอ้ ไอ้ชนแหละ แต่อาไม่มีคนแรกครับ มันจ้องจานเปล่าไว้เพิ่นกินข้าวแบบนั้นนะครับข้าวก็มาไม้นะครับ มีแต่จานเปล่าอย่างเดียวครับ ครับการทำแบบนี้นะครับ เหมือนกับที่ท่านบอกว่าไม่ถุมไข่ไว้ข้างหลังนะครับ ก็คือการลังไม่เลืออะไรแบบนั้นกับ ก็ตายกันเม็ดครับ <laughs> เพราะว่าการจัดวัวชนเนี่ยครับ เมื่อไม่มีทุนไม่มีรอนก็ไม่สามารถจะจัดได้ เจ้าคอกวัว ซึ่ง จำเป็นจะต้องให้วัวตัวเองได้ชนจึงจะมีรายได้เข้ามาในขายในคอก ก็ไม่มีรายได้เพราะถ้าน้ำไม่จัดถ้าน้ำไม่ได้อนุญาตนะครับ เพราะการจะทำ วาลีหรือทำประโยคว่า ไม่ถุมไข่ไว้การล่างให้เป็นจริงก็คือท่านต้องมองถึงบริบทมองถึงความเป็นจริงมองถึงสังคมวัวชนว่า เขาต้องอยู่ได้ด้วยการขาการเก็บอนุญาตให้เขาเก็บขาปั้นประตู จำได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก่อนโรคระบาด ครั้งที่สองนะครับ ก็ท่านอนุญาตให้คนแล่ได้โดยจำกัดจำนวนนะครับเราต้องการแบบนั้นนะครับ อย่างน้อยการจำกัดจำนวน ทางสนามก็มีวิธีการเช่นว่า เก็บเต็มราคาในจำนวนคน แค่นี้ก็ว่าได้แลกแค่สองร้อยคนก็ถ้าเก็บราคานี้เต็มราคาและเก็บทุกคน ก็ สนามก็พออยู่ได้ ครับนั่นก็คือการนำเงินจากขาผ่านประตูมาจัดการในการแข่งขันในแต่ละวันได้ ครับก็อยากให้ท่านเข้าใจถึงบริบทให้เข้าใจถึงธรรมชาติให้เข้าใจ สิ่งดีทางสนาม กำลังเผชิญอยู่ด้วยนะครับไม่ใช่ท่านคิดแต่จะเอาคำสั่งโดยที่ท่านไม่รู้เลยว่า คิดว่า ปัจจุบันนี้มันมีกลองมีโทรศัพท์ให้คนแล่ออนไลน์เอาก็ได้ วัวชนนะครับมันไม่มีสปอนเซอร์เหมือนกับมวยกับ ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนกับรายการอื่นรายการนี้มีแต่ขาปั้นประตูอย่างเดียวล้วนๆแต่ถึงถ้าท่านมาคลุกคลีกับสนามวัวชนท่านจะรู้ว่า เก็บได้อยู่แค่ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละสนามของยอดคนข้าวนะครับข้าวร้อยคนเก็บได้สามสิบห้าคน นั่นคือเป็นปัญหาการที่เราเห็นแล้วว่าก็แค่หมวดแล้วนะครับแต่ว่า คนนั้นเจ้ากล้องขายอันนั้นคนนี้เจ้ากล้องสนามนั้นคนนั้นเจ้ากล้อง ขายนู้นนะครับแต่ละขายแต่ละทีมที่เคยนำกูเอกมาชนก็ก้าวคุยกันทางเพ ครับเป็นแบบนี้สนามเลยเก็บได้จำนวนจำกัดแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณแต่นั้นเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประวัติสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทางราชการนะครับ คลายล็อกนะครับไม่ใช่คลายแบบตาล็อก <laughs> คลายแบบว่าตู้ไปจัดแต่ไม่มีขาปั้นประตูรักบานนั้นคลายแบบตาล็อกคือตาลุกตาล็อกแต่พวกตู้แต่พวกเราตายเสียไปนั้นครับ ไม่ล็อกด้วยกับปนั้นครับ <laughs> ไม่ใช่คลายล็อกนะกับปนั้นครับนะ ก็ขอให้เข้าใจบริบทของวัวชนว่าเป็นมันเป็นกันปานนี้ ครับได้แต่รองข้อข้อรองนะครับได้แต่วิงวอนว่า ให้กลับเข้าสู่สภาพ เร็วๆเลยนะครับ วัคซีนก็ตอนนี้ออกมาแล้ว ครับและถึงว่ากันจริงๆในทั้งคมวัวชนนะครับไม่เคยพบคนเป็นเชื้อโรคโควิด สิบเก้า แม้แต่คนเดียว เอากันจริงๆตันไปเลยตามว่างานนะก็แล้วกันกับมันเต้นกันหวานถึงโมคิดว่า ทั้งน้ำลายทั้งอะไรต่ออะไรกับ เด่นกาโมกันจังแจ็คคนเป็นพันกับแน่นกับไม่มีตีห้างกันนิดเดียว นั่นคือเปรียบเทียบไว้เห็นนะก็เราไม่อยากไปโจมตีก็กับสนามวัวชนนั้น พื้นที่กว้าง และอากาศร้อน เชื้อโรคหายใจออกมาปั๊บมันก็ตายทันทีนี้เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนี่ครับคนก็ร้อนนี่แต่ว่ามันยากยี่แหละวัวยากเล่นวัวนี่ว่ากันปานนั้นเลยครับ ไม่ดีทำปลือ กับวิ่งวอนทางราชการนะครับให้เห็นใจให้เข้าใจครับนี่ผมแลกเป็นครั้งที่สองเลย <laughs> อย่างนี้นะครับก็คงจะก้าวใจรู้หวานกว่าปานนั้นกับมาได้เลยมันแต่ว่าก็ได้แรงนี่ครับ แรงไงให้ยากยี่แรง <laughs> ทางนู้นน่ะเด่นก็แรงอยู่ทางนี้ผมก็แรงอยู่ แรงเลยมันมีศัตรูครับผมก็เข้าใจนี่ครับแต่ไม่ดีทำปลือ พี่น้องเราชาววัวชนครับ ถึงหลากหญ้าโดยแท้จริงนะครับพี่น้องชาวค่ายหญ้าครับ ปลูกหญ้าว่าไม่รู้กี่แปลงนะครับ วันเปรียบวัววันเคียงวัว วันประกอบกูวัวแล้ววันที่ชนวัวนี่ครับได้ตัดหญ้าใส่ซอไปขาย รายได้แบ่งเป็นใครมั่งครับหนึ่งคนตัดหญ้ากับคนวีหญ้ากับจ่ายเครื่องวีเอาใส่ซอบมันก็บอกว่าต้องจ่ายซอบละสามสิบบาท คือเจ้าของแปลงหญ้าไม่ใช่ทำคนเดียวหรอกนั่นคือทางกับการจ้างงานเลยนะครับ จ้างงานการเขาทำ สมมติว่าคนมาวีสองคน ช่องครอบครัวคนชายช่องคนช่องครอบครัวเขาก็ไปเลี้ยงครอบครัวละตามที่คนได้กับได้กากาบรรจุหญ้าได้กระสอบ อย่างที่สองเจ้าข้องกับเจ้าข้องหญ้าก็ผ่าหญ้านี่ครับ มาใส่ใส่รถแล้วก็ขับรถ ไป ไปอย่างสนามวัวไปบ่อนวัวไปค่ายหญ้าครับ หนังค่ายกันตั้งแต่นู้นว่าชาวบ้านนี้ไปถึงแล้วถ้าวัวชนนะครับ ไปหนังตากแดดอยู่จนกระทั่งว่าบางคน ค่ายจานะครับกว่าจะเซ็ตกับตีห้านะครับปล่อยได้ปล่อย เขาซื้อไว้ก่อนเขาก็ไม่สะดวกเขาซื้อลังวัวเหลือกพอวัวเหลือกแล้วคนก็ต่างคนต่างซื้อยากลับบ้านกันครับ ก็พอขายหญ้าแม่ขายหญ้าไปเพื่อให้ได้ทำเลในการขายดีดีๆ แล้วไปถึงก็ต้องหนังตากแดดกันตั้งแต่ป่านนี้จนถึงนู้นแล้วหนังในลมแล้วครับแต่มันร้อนครับ คือไอ้วันนี้ครับ คนขายหญ้าก็ เดือดเดือดร้อนบ่ไม่มีวัวชนคนขายหมูยางขายเกลือกมือจ้องขายอะไรสารพัดขายผ้ามือจ้องมีไปแล้วครับ กับเอากันแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ